ดีครับตัวนี้เป็นคูโบต้า วี พันสอง นะครับตัวนี้จะเป็นซีรีส์เก่า แต่ใช้งานง่ายครับตัวนี้จะเบาดับแล้วก็มีปั๊ม เอ ซี มาด้วย สภาพก็โดยรวมก็อยู่ในสภาพที่โอเคอยู่ครับตัวนี้ แต่ราคาถูกอยู่ครับราคามันจะพอๆกับหนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าเลย ต่างกันนิดหน่อยตัวนี้ต้องเผาหัวนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องรุ่นเก่าครับที่ร้านผมตัวไหนเผาหัวผมก็จะบอกว่าต้องเผานะ ติดง่ายครับ ครับภาวนามันจะค่อนข้างแข็งสังเกตว่าเราเบามันจะเบาเดินหอบๆนิดๆครับติดดีนะครับมันขึ้นเลี้ยงวาล์วเลี้ยงกระเดื่องเนี่ยเลี้ยงปกตินะ ไม่มีพ่นเลยนะไม่มีไอนะ ไม่มีไอนะครับ มีมีลมออกมาไม่มีไอนะ สวยๆครับ ตัวนี้จะเป็นดับอ่าเบาดับแล้วก็ติดใหม่ แต่ถ้าเครื่องร้อนเนี่ยไม่ต้องเผาหัวก็ติดครับนะครับ นะครับไม่ต้องเผาหัวก็ติดนะ เร่งได้ดีอะไรดีนะครับ ควันไม่มีขาวนะครับ เด็ดรอบที่สองครับเดี๋ยวดูไอระบายนะครับมีไหมไม่มีนะครับสวยๆเครื่องถึงเป็นรุ่นเก่าแต่สภาพอยู่ในโดยรวมอยู่ที่สวยครับ นี่ครับสีเสรินี่เดิมๆไม่มีไม่มีรื้อไม่มีทำสีนะครับเนี่ยมีรอยถลอกก็ยังอยู่เหมือนเดิม ครับผมสวยๆครับ คูโบต้า วี พันสอง ครับ บางใหญ่เกษตรยนต์